สวัสดีครับเฟรมครับ ตัวเสิร์ฟครับ
อ่าเสิร์ฟเก่งไหม
เก่งครับ
เก่งจริงเปล่า
จริงครับ
โอเค
ครับเติ้ลครับ ตัวชงครับ
ชงยังไงอ่ะชงนม
ไม่ครับชงตะกร้อครับ
ชงอะไร
ชงตะกร้อ
เออนี่น้อยนะเนี่ยอ้าวไป
สวัสดีครับกล้องครับ ตัวทำครับ
กล้องหรือโก้
กล้องครับ
อ๋อกล้องฟ้าเลยนะทำอะไรทำอะไร
ทำแต้มครับ
<laughs> เก่งมากเออเป้ทำแต้มอ่า
สวัสดีครับ ชื่อโต้ครับ ตัวทำครับ
เออออโต้ตัวทำสูงเท่าไหร่แล้วลูก
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
อ่าขอกำลังใจนะคะ โอ้ลูกใครนี่
ครับ นะครับตัวทำครับ
แม่เท่าไหร่หนูนี่ <laughs> เป้ เออ
น้ำอดน้ำทนเป็นใบเบิกทางไปคว้าชัย เพื่อชีวิตใหม่สู้แบบโสตายบอกเคยยาน ท่าขอนยางกันทราวิชัย ครูนงสกุลชัยทุ่มเทกายใจให้ลูกหลาน เป็นโค้ชชีวิตให้รู้วิชาหน้าที่การงาน สร้างผลิตผลของดีชุมชนให้คนกล่าวขาน ดึงเยาวชนข้ามผ่านยาเสพติดพิษอันตราย กดไลค์กด love ลูกฟาดลูกเสิร์ฟสถานใจ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ไกลๆกับเด็กหา ปลา ให้คำให้คุณพระธาตุนาดุลปกปักรักษา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านคะวันนี้นะคะเราก็มาแข่งอีกเป็นวันที่สามค่ะที่เห็นนี้เสื้อแดงนี่ยูสิบแปดนะคะเอาแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ พัฒนดลพลนนท์ครับบุ๊กอภิจีครับ
ตำแหน่งอะไรลูก
ตำแหน่งตัวเสิร์ฟครับ สวัสดีครับผมมัธยูสำหรับ จอบปุจับครับตำแหน่งตัวทำครับ
อ่าสองแล้วนะคะ
สวัสดีครับผมธนาคิมันธมาศครับ ซีบีครับตำแหน่งตัวชงครับ
อันนี้เป็นหัวหน้านักเรียนด้วยนะคะน้องซีบีค่ะ
ครับผมแสนยากรอาสนานี้ครับชื่อเล่นตะวันครับ
ตำแหน่งอะไรคะ
ตัวทำครับ
ลูกใครคะ
ลูกไม้ตุ้มครับ
<laughs> ลูกแม่ตุ้ม
สวัสดีครับผมมานะชัยชนะคิวครับตำแหน่งตัวเสิร์ฟครับ
วันนี้หนูเจ็บนะลูกเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้กลับไปแล้วเดี๋ยวแม่ดูแลให้นะคะพรุ่งนี้จะได้เข้า เข้ารอบอะไร
รอบสี่ทีมครับ
ทีมนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ทอนะคะ ค่ะเอาอยากจะบอกอะไรไปถึงป๋าบ้างเอามาเร็วมาเร็ว อ่าอ่าเอาบอกอยากบอกอะไรไปถึงป๋าหน่อย
ก็ฝากฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับ วันนี้ผมเจ็บลงไปก็ ช่วยทีมอะไรไม่ได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ข้างสนามครับ
ดีมากดีมากเอาฝากอะไรถึงป๋า
ครับ ก็คิดถึงป๋าหน่องครับ ฝากทีมงานทางบ้านเชียร์ด้วยครับ ก็จะนำแชมป์ไปฝากป๋าหน่องครับ
อ่า อาสวรรณ
ครับฝากถึงป๋านะครับ ผมจะเอารางวัลกลับให้ได้ครับ
อ้าว
ครับ
หัวหน้านักเรียน
ผมชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะเอาถ้วยไปฝากป๋านะครับเดี๋ยวไปฉลองที่บ้านครับถ้าได้ครับ
โอ้ต้องถ้าได้ <laughs> ใครอีกคนนึง
ครับ
อ่าน้องดิว
คิดถึงป๋าหน่องมากๆครับ เดี๋ยวเอาแชมป์ไปฝากครับ ครับ
โอเค นะ ฝากด้วยนะคะฝากเอ่อพี่น้องญาติธรรมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสอง ณัฐนันท์จากท่าเรือ คุณชยพีการทดสอบนักกีฬาลงสนามครับ